ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมไก่โต้งวันนี้ก็เดินทางจากพิษณุโลกขึ้นมาแทบจะเหนือสุดของสยามแล้วเนาะนะครับตอนนี้อยู่อยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายผมอยู่กับคุณพี่
เกือบละ กิติพลครับ
คุณพี่กิติพลนามสกุลครับ
นามสกุลผัดอิน
คุณพี่กิติพลผัดอิ่มนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวเจ้าช้าง Wi-Fi นะครับวันนี้เป็นเจ้าของรถ Wi-Fi จอมพลัง X Series ตัวท็อปนะครับตัวท็อปเลยนะครับก่อนหน้านี้ครับคุณพี่กิติพลทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก่อนหน้าขายของเนาะขายของที่ชลบุรี
ขายของที่ชลบุรี
อ่า
แล้วทำไมกลับมาอยู่บ้านครับ
คือกลับมาดูพ่อแม่
ครับมาดูแล
แต่พอดีก็ดูแลพ่อแม่
ครับแล้วตัดสินใจ
ก็มาดูบ้านดูอะไรแล้วก็มันไม่มีรถเกี่ยวประจำหมู่บ้าน
ครับ
ก็เลยเห็นมาดูลาดเราสักปีกว่า
ครับ
จึงตัดสินใจ
ครับรถเกี่ยวในท้องตลาดนะครับคุณพี่มีหลากหลายยี่ห้อนะครับมีหลากหลายยี่ห้อเลยทั้งราคาถูกราคาต่างๆนานาหลายสเปคเนาะคุณพี่กิติพลดูหาข้อมูลจากอะไรทำไมถึงเลือกเป็น
ข้อมูลจากเฟซจากอะไรพวกนี้แล้วก็เลยดูถามที่ได้เบอร์อะไรแล้วก็ถามไปผมก็
ครับครับ
เคยทักเขาไปแต่เขาบอกมันไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เราพอดีเราถามคนที่รู้เคยใช้มา
ครับ ครับ
เขาก็แนะนำมา
เขาแนะนำอะไรครับ
เรา แนะนำว่าเออรถช้างไฟไฟไปที่พานนี่ไปดูถามดูอะไรดูว่ามันเป็นยังไงเราจะเอายังไงแล้วเออตอนแรกจะเอาแบบตัวจิ๋วใช่ป่ะตัวเล็กนั่นนะ
อืม อืม ครับ ครับครับ
โอ้ไปดูแล้วมันคันเล็กเกินไป
อืมอืม
เลยตัดสินใจเอาเอารุ่นกลางมา
เอาเพิ่มขึ้นมาครับผม
ครับขึ้นใหญ่ขึ้นมา
ได้เป็น Wi-Fi ตัวนี้เลยอะไรที่เป็นข้อมูลที่ทำให้เราตัดสินใจเลยอะตัดสินใจเป็นเป็นตระกูลเจ้าช้าง
อ่าแบบ คือพวกที่เคยใช้มาแล้วก็ถามสอบถามเขา
ครับ
เขาก็แนะนำมาเออช้างไวไฟนี่แหละดีอืมมันจะไวอะไรทุกอย่างแบบมันเป็นความน้ำหนักอะไรหนักเรื่องหนักเนี่ยมันก็
ครับ ครับ
ไม่หนักเหมือนรถคันอื่นๆ
ครับ
การทำงานการอะไรมันจะคล่องกว่า
ครับเขาบอกเรื่องการดูแลรักษาไหมครับ
เขาก็บอก
ครับ
เขาก็บอกก่อนที่เราจะทักอะไรแล้วเราต้องการถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรทุกอย่างอะไร
ครับ อืมครับผมก็เลยตัดสินใจไปจองที่ไหนครับ
จองที่อำเภอพาน
ศูนย์สาขาพานเป็นสาขาใหม่ด้วยเนาะ
สา สาขาใหม่ด้วยครับ
ไปแล้วเป็นไงบ้างพี่เห็นสาขาเราแล้ว
อ๋อใหญ่มากเลยใหญ่ใหญ่กว่าเก่ามากเลย
ใหญ่เลยเนาะใหญ่โต <laughs> ครับแล้วตัดสินใจเอาพร้อมกับเครื่องยนต์คัมมินด้วยเลยทำไมถึงตัดสินใจเป็นเครื่องยนต์คัมมินด้วยเลย
เพราะช่างเขาก็ที่แนะนำผมไปคือเขาช่างเขาจะรู้
ครับ
ว่าเครื่องยนต์พวก นี่มันจะทำแบบไม่รู้กี่มือกี่มือมามันบิ้วสักเท่าไหร่เดี๋ยวมันมันมันจะไม่ดีเอาอันใหม่เนี่ยดีที่สุดแล้ว
ครับ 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 อาจจะ อาจจะมาดวงป๊อกตรงเราก็ได้ <laughs>
อ่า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 นั่นแหละเขาก็บอกอันใหม่เลยไม่เป็นไร
อืม ครับ
ยังไงเขาก็ประกันหนึ่งปี
อืม มั่นใจได้
มั่นใจแล้วเออเอาอันใหม่ก็ใหม่เลย
ใหม่ก็ใหม่เลย เลยตัดสินใจจองที่นั่นเลย
ครับเลยตัดใจจองเลย
ทางโรงงานผลิตให้หลังจากที่จองแล้วเนี่ย การส่งมอบสินค้าเป็นไงครับ ตรงเวลาอะไรดีไหมครับ
อันนี้ก่อนเวลานะเพราะก่อนก่อนผมจะจองวันที่สองเมษาแต่ผมจะเลื่อนเลื่อนมาวันที่ยี่สิบสามมีนา
ครับ ครับ อืมขอเลื่อนโรงงานขอรับไวขึ้นมาอีก
พอดี เลื่อน ใบมาอีกสิบกว่าวัน
ครับ
เขาก็รับปากให้ก็โอเคได้
ได้ อืม
ไปตามที่เราต้องการ
ตามที่เราต้องการเลย
ครับ
การบริการหลังการขายเวลาเขามาส่งเสร็จแล้ว เขามีมาสอนมาแนะนำอะไรไหมครับ
ก็แนะนำพื้นฐานก่อนเนาะเพราะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะ พอเราใหม่เนาะ คนขับก็ใหม่
มาเออเอาลองงานดู
พอตอนเรางานแล้วต้องปรับต้องอะไรนี่ พอมีปัญหาปุ๊บโทรได้โทรหาทางบริษัท
โทรโทรโทร
แล้วเป็นไงครับบริษัท
โทรศัพท์เขาจะ
ตอบสนองยังไง
เขาบอกเขาจะหาช่างมานัดวันลงแล้วเขาจะไป
อืม
นัดทำให้ดู
อ๋อ
ช่างจะแนะนำเรื่องเครื่องพวกอะไรทำสายพานทำอะไรเพราะเขาจะไม่ตั้งมาตึงเขาจะตั้งหย่อนมา
อ่า ครับ อ่า ครับ
แต่ไอ้คนก็ใหม่อะไรขับก็ใหม่หมดแล้วก็ไม่รู้ว่าเออมันขึ้นคันนาทำไมมันอย่างนี้ไม่มีแรงแรงมันตก
<laughs> เลยยังไม่รู้อ่า อ่า อ่าอ่า
พอดีช่างมาแนะนำ
แล้วเขามา ปรับให้ เป็นไง
ปรับให้
ตอนนี้เป็นไงล่ะครับ
ก็โอเคการขึ้นคันนาการทำอะไรมันก็ง่ายกว่าที่ก่อนๆนะ
มั่นใจ
มั่นใจขึ้นเยอะ
อ่า โอเค คาดว่าการเก็บเกี่ยวในพื้นที่ของคุณพี่กิติพลเนี่ย จะ จะอยู่บริเวณไหนในการทำงาน
จะอยู่ในบริเวณที่หนูตำบลครึ่งเนี่ยตำบลห้วยซ้อเนาะเรียกตำบลห้วยซ้อ
ตำบลครึ่งห้วยซ้อคือเท่านี้พอละ
อ่าครึ่งห้วยซ้อ อ่า
มันไม่ไปไหนนะ
ตอนนี้ไม่ไปไหนแล้วเอาเอาไม่ทันหรอกแค่นี้
<laughs> เอาไม่ทัน <laughs> มีถ้าดูนาปีแล้ว ถ้าดูนาปีแล้วประสบความสำเร็จดีนะครับ ดูการทำงานคล่อง ดูรับงานทันไหมอะไรมี มีในใจคิด คิด คิด คิดไว้บ้างไหมครับ ในการเพิ่มจำนวนรถ
มันมันก็น่าจะคิดนะคิดคิดก็วางแผนไว้ก่อนวางแผนล่วงหน้าไปก่อนถ้าไปในอีกประมาณสามปี
ครับ ครับ
สามปีหรือว่าสองปีเดี๋ยวดูปีที่สองปีที่สามนะแล้วจะตัดอีกใจอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ ก็อาจจะต้องเสริมทัพกันหน่อยละ
เสริมทัพว่าเอาไม่ทันอย่างเงี้ย
อ่า ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ยังทำงานได้ดีอย่างนี้อยู่จะเปลี่ยนใจจากเจ้าช้างไวไฟไหมครับ
อ่าครับ จะจะไม่จะไม่เปลี่ยนนะเพราะจะเอาเพิ่มอีกถ้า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 ทำ
อ่า ก็ถ้า
ก็ต้องคิดว่าจะเอาเพิ่ม
ถ้าจะเอาเพิ่มก็จะเอาของค่ายนี้นี่แหละไม่ไปไหน
ครับผม โอเค
โอเค วันนี้ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
วันนี้ประมาณสิบแปดไร่
สิบปลายแอดไร่นะครับ ก็ยี่ยี่สิบวันได้เนาะ
ครับ
เริ่มโรงงานมาครับ
ครับ
ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ประมาณสามร้อยไร่
สามร้อยกว่าไร่นะครับ ก็ยังมีเรื่อยๆอยู่ แต่
ครับยังมีอีก
ครับ
ตอนนี้เหลือประมาณสักร้อยกว่าไร่ร้อย
เหลือเหลือร้อยกว่าไร่ โอเค
ร้อยเจ็ดแปดสิบไร่
ก็ ก็จะหมดนาปังนี้แล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันอีกทีนาปี
ครับ
โอเค
นี่ก็เดี๋ยว
ก็ที่ห้วยซ้อนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ครับ
อ่า
รถของคุณพี่กิติพลนะครับ รถใหม่ไวไฟจอมพลังครับ ก็พร้อม
ครับ
รับงานอยู่แล้วครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงเดี๋ยวต้องไปดูรถดูอะไรนะครับ รับงานกันต่อคงรบกวนเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ